สวัสดีครับลูกค้าเมื่อวานมีโอกาสได้ไป ส่งลูกค้า ที่จังหวัดเชียงรายอำเภอพานนะครับ ก็ได้การ ทดสอบรถตัดหญ้าแบบนั่งขับ และสามารถถอดเดินตามได้ เมื่อวานนี้ ลูกค้าประทับใจนะครับ แล้วก็ตัดแบบสบายใจ เบาสบายระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับเป็นเครื่อง เบนซิน 8.9 นะครับ ของเรามีตั้งแต่ เครื่องเบนซินและก็ดีเซลนะครับแล้วแต่เราชอบแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นเบนซินก็จะ เบาสบาย ส่วนถ้าเป็นดีเซลก็จะประหยัดมีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ ก็ตอบโจทย์สำหรับ คนที่ทำสวน เล็กๆแล้วก็ขนาดกลาง นะครับแล้วก็ทำประโยชน์ ได้หลายอย่างเช่นไถพรวนดินยกล่อง นะครับคาดทำสวนทำนาได้นะครับตัวนี้ ถอดอุปกรณ์เพียงแค่ น็อตตัวเดียวออก หัวตัดหญ้าก็สามารถเอาออกได้เลย เอาไปใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ ส่วน การที่ ปรับระดับหัวตัดหญ้าเนี่ยก็ปรับได้หลายระดับนะครับติดดินแล้วก็ ปรับลอยได้10 เซน15 เซนแล้วแต่ เมื่อวานมีโอกาสได้สอนลูกค้าลูกค้าก็ค่อนข้างจะชอบนะครับเพราะลุยได้ ไม่จำกัดพื้นที่เอียงหรือเป็นหลุมเป็นบ่อเก็บรายละเอียดได้นะครับตามซอกตามซอย ตัวนี้เลยนะครับแนะนำตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีงบน้อยนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ 0930327177 หรือดูในเพจนะครับ เมื่อวานลูกค้าดีใจแล้วก็ ทดสอบตัดทั้งวันนะครับเมื่อวานไม่ได้หยุดเลย ส่วน ใครที่อยากได้รายละเอียดนะครับไปดูที่เพจรถไถจิ๋วจอมพลังนะครับขอบคุณมากครับ